สวัสดีค่ะทุกคน พาชมห้องพักที่ชิครีสอร์ท EP 3 กลับมาแล้วนะคะ ใกล้หน้าหนาวเข้ามาทุกที ใครมาสองคนกลัวว่าจะเหงา วันนี้เราเลยจะพามาชมห้องพักสำหรับ 3 คนกันค่ะ ซึ่งห้องพัก type นี้นะคะ จะอยู่ที่บ้านพักแบบ Art Box ขนาด 2 ชั้น ที่เป็นมุมที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปเช็คอินกันนั่นล่ะค่ะ เราสามารถเลือกกันได้เลยนะคะ ว่าอยากนอนที่ชั้นล่างหรือว่าห้องชั้นบน แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปชมห้องชั้นบนกันค่ะ หน้าห้องจะมีระเบียงซึ่งสามารถเห็นวิวสวยๆของรีสอร์ทได้ในมุมสูงกันจากตรงนี้ ได้ทั้งวิวน้ำและวิวสวนเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชมด้านในกันนะคะว่าเป็นยังไง เมื่อเปิดประตูห้องเข้ามานะคะ ภายในห้องจะประกอบไปด้วยเตียงขนาดใหญ่หนึ่งเตียง และเตียงขนาด 3 ฟุตครึ่งอีกหนึ่งเตียง นอนกันได้แบบ 3 คนสบายๆเลยละค่ะ ส่วนด้านข้างยังมีระเบียงให้ออกมาชมวิวกันแบบเก๋ๆอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ครบ จบที่ห้องพักห้องนี้เลยละค่ะ วิวสวยมาก แล้วก็ชิลมากเลยละค่ะ